สวัสดีครับก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับช่อง winsmile นะครับพี่กิตเองนะครับ วันนี้พอดีมีน้องๆหนูๆถามกันเข้ามานะครับว่า ไอ้ปืนพ่นสีเนี่ยจะเปลี่ยนสียังไงในระบบคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ไข่สีเนี่ยเปลี่ยนสียังไงนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ กดปุ่ม B นะครับ เข้าไปที่กระเป๋าเป้นะครับ เราไปเอาเมาส์ไป ติ๊กไว้ที่ เราต้องการนะครับ อันนี้ไข่สีเขาบอกว่ากดปุ่ม R เลือกสีได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันกดปุ่ม R เลือกสีได้ ไข่สีนะครับ กดปุ่ม R เลือกสีได้นะครับ เดี๋ยวเรา ลองไปใช้กันดูเลยนะครับ ตอนนี้ก็ จะเทสกับบล็อกนะครับว่าบล็อกไหนได้บ้าง ทีนี้เราลองเอาบล็อกมาวางก่อนนะครับ บางบล็อก อาจจะใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับบล็อกไหนมันใช้ได้บ้าง จะลองวางตัว บล็อกนะครับบล็อกไม้ ของตรงก็ยังไม่คล่องนะครับพี่กิตไม่คล่องกับตัว ไอ ตัวคอมพิวเตอร์สักเท่าไหร่นะครับ ปกติก็เล่นมือถือเหมือนกันนั่นนะครับ แต่อันนี้ก็คือจะ test ให้ดูนะครับสำหรับคนชอบเล่นในผ่านคอมพิวเตอร์ครับ โอเค3ตัวนี้นะครับ ไม้นี่นะครับ ทีนี้เรามาดูปืนนะครับ ยิงนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ติดนะครับ ไม่ติด ไม่ติด ที่มาดูตัวนี้ตัวนี้ติดนะครับ เปลี่ยนสีกดปุ่ม R นะครับ ปุ่ม R แล้วก็นี่ครับ เลือกสีไปเลย เนี่ยเอาไว้สร้างวัสดุต่างๆได้นะครับ สร้างโมเดลต่างๆสวยดี กดปุ่ม R ครับ สีนะครับ นี่ครับ กดปุ่ม R เอามันชัดเจน สียิงตึ้งเนี่ยโอเคนะครับ ทีนี้ไปดูตัวไข่ดูบ้าง ไข่โยนไปเฮ้ยกดผิด เดี๋ยวนะครับ ไข่นะครับ นี่ครับกดไป แล้วก็เปลี่ยนสีกด R นะครับ กดปุ่ม R ตึงเปลี่ยนสีไป โอเคนะครับ มาดูไข่ตัวนี้บ้าง โอ้อันนี้มันได้เยอะเหมือนกันนะไข่ตัวนี้ โยนทีได้เยอะกดปุ่ม R ดูดิ โอ้อันนี้ได้กว้างพอสมควรนะครับ เดี๋ยวลองตั้งอันนี้สูงๆนิดหนึ่งนะครับ ส่วนดู ข้อมูลว่าเมาส์ไอ้ปุ่มแต่ละปุ่มมันใช้ยังไงก็กดปุ่ม F1 นะครับ ที่เขาบอก F1 เนี่ยเราก็จะรู้ว่าใช้ยังไง นี่ครับมันก็จะบอกหมดนะครับ ตึ๊ดก็อ่านทำความเข้าใจดูครับ กด Escape กระโดดหรือบินโอเค นี่ครับ บางทีพี่กิตไม่ค่อยถนัดนะครับไม่ค่อยถนัดเลยในคอมพิวเตอร์ บินแล้วลงยังไงครับ <laughs> ในคอมพิวเตอร์ก็งงๆอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวพี่กิตดูก่อนครับแป๊บหนึ่งครับลงยังไงเอ่ย เขาบอกว่า กระโดดว่าย Escape 2ครั้งบิน เดินย่อง การโจมตีเปิดบล็อก วิ่งเร็ว สิ้นสุดการอัดคลิป มีอัดคลิปเราสามารถอัดคลิปภายในนี้ได้นะครับ โอเค ไม่รู้เหมือนกันครับ โอเค double click อ๋อกด2ครั้งนะครับมันจะขึ้นลง ทีนี้ตึ๊ดๆบินอย่างเงี้ยโอเค แล้วก็เดินหน้านิดนึง วางบล็อกถึงโอ้ ยากเหลือเกินในคอมพิวเตอร์โอเค ก็ไปอ่านค่าต่างๆได้นะครับใครอยากเล่นผ่านคอมพิวเตอร์ กีก็ไม่ค่อยถนัด ในการเล่น คอมพิวเตอร์แต่ก็ลองทำให้ดู เห็นไหมครับสีนี่ ไข่ตัวนี้จะได้สีเยอะมากเลย โอเค ก็ยังไงก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่กิตด้วยนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ